สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ หัวข้อวันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะไทรอยด์ต่ำในเด็กค่ะ ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยนะคะถือว่าเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญกับน้องๆมากเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากว่ามันจะทำให้ส่งผลถึงเรื่องของการพัฒนาทางด้านสมองและร่างกายในหลายๆอวัยวะค่ะ วันนี้ก็คือหมอจะมาอธิบายนะคะว่าภาวะที่เรามีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำในร่างกายเนี้ยจะส่งผลกระทบอย่างไร แล้วก็วิธีการรักษารวมถึงการดูแลค่ะ ต่อมไทรอยด์นะคะ ต่อมนี้มันจะเป็นต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่งค่ะ ที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ต่อมนี้ปกติจะตั้งอยู่บริเวณตรงหน้าคอนะคะ ของทุกๆคนเนาะจะมีต่อมนี้ลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับรูปปีกผีเสื้อเนาะเขาก็เลยเรียกว่าต่อมไทรอยด์นะคะ ซึ่งต่อมไทรอยด์เนี่ยมันจะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าฮอร์โมนไทรอยด์ค่ะ ฮอร์โมนนี้จะมีความสำคัญยังไงก็คือมันจะช่วยกระตุ้นอวัยวะหลายๆระบบเลยในร่างกายนะคะ ทั้งสมองหัวใจกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบย่อยอาหารค่ะ คือแทบจะเป็นแบบเมนในการที่จะควบคุมอวัยวะในร่างกายหลายๆด้านเลยนะคะ หากมีความผิดปกติของต่อมไทรอยด์มันก็จะทำให้การผลิตฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยผิดเพี้ยนหรือผิดปกติไปค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลต่อร่างกายในอวัยวะดังกล่าวที่หมอพูดมา ไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจกล้ามเนื้อหรือว่าระบบย่อยอาหารนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่จะมีความซีเรียสกันก็คือการที่ต่อมไทรอยด์เนี่ยไม่สามารถผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้นะคะทำให้ไม่มีฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกายเนี่ยก็จะส่งผลกับสมองเนาะซึ่งก็จะทำให้เกิดภาวะปัญญาอ่อนหรือว่าสมองพิการได้ค่ะ หากเด็กที่คลอดในประเทศไทยนะคะ คือทุกๆคนเลยเนี่ยเด็กแรกเกิดหลังคลอดออกมาเนี่ยเมื่ออายุครบ 48 ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะมีการตรวจคัดกรองภาวะไทรอยด์ต่ำนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือการคัดกรองโรคเอ๋อนั่นเองเนาะ ซึ่งก็จะตรวจจากเลือดของน้องนะคะ เอาเลือดเนี่ยหยดใส่กับกระดาษนะคะ ซึ่งเป็นกระดาษสำหรับชุดทดสอบนี้ แล้วก็ส่งเลือดเนี้ยไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งหากมีความผิดปกติเนี่ยก็จะแจ้งผลมาว่ามีภาวะของฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำค่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีหลายสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำในร่างกายของน้องที่หลังคลอดหรือว่าแรกเกิดได้เนาะ และมันก็มีหลายระดับความรุนแรงค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าขนาดหรือว่าปริมาณของฮอร์โมนเนี่ยมันมีขนาดไหนนะคะ รวมถึงว่าอายุที่ตรวจเจอด้วยค่ะ หากตรวจเจอเร็วรักษาเร็วนะคะ ก็จะสามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการได้ตามปกตินะคะ ในเด็กหลังคลอดแรกเกิดเลยนะคะที่มีการคัดกรองเรื่องของภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเนี่ยเราก็จะแบบสามารถตรวจเจอได้ตั้งแต่น้องแบบหลังคลอดเลยค่ะซึ่งแบบกลุ่มนี้จะถือว่าค่อนข้างแบบดีมากเลยในการรักษานะคะยิ่งเจอเร็วรักษาเร็วก็จะป้องกันการที่เกิดภาวะอันตรายกับระบบร่างกายได้หลายๆระบบเลยนะคะคราวนี้สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำในเด็กแรกเกิดที่แบบตัวจิ๋วๆหลังคลอดเลยเนี่ยคืออะไรบ้างเนาะอันแรกเลยก็คือเด็กคนนี้ไม่มีต่อมไทรอยด์นะคะคือปกติเนี่ยต่อมไทรอยด์อยู่ตรงหน้าคอเนาะแต่ว่าอันนี้ของน้องก็คือการที่ในช่วงที่ระหว่าง การที่อยู่ในท้องคุณแม่เนี่ยอาจจะมีการที่ไม่มีผลิตอวัยวะนี้ขึ้นมานะคะก็เลยทำให้ไม่มีต่อมไทรอยด์นะคะก็เลยคลอดออกมาก็ไม่สามารถที่จะมีผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมาได้เพราะว่าไม่มีต่อมนะคะอันที่2ก็คือต่อมไทรอยด์เนี่ยไปอยู่ผิดที่ค่ะปกติต่อมไทรอยด์อยู่ตรงหน้าคอนะคะแต่ว่าต่อมไทรอยด์นี้อาจจะไปอยู่ผิดที่เนาะคือมีต่อมแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่คออาจจะไปอยู่บริเวณในช่องอกหรือว่าไปอยู่ที่บริเวณโคนลิ้นนะคะซึ่งตรงนี้มันก็ไม่สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้ก็จะเกิดภาวะไทรอยด์ต่ำได้เหมือนกันเนาะ อันที่3ก็คือต่อมไทรอยด์เนี่ยทำงานบกพร่องนะคะหรือว่าผลิตฮอร์โมนได้ไม่มากพอค่ะก็เป็นความผิดปกติที่ตัวต่อมเองค่ะ แต่หากว่าโรคของภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเนี่ยเป็นในเด็กที่โตขึ้นมานิดหน่อยคือแรกเกิดเนี่ยคัดกรองไม่มีอะไรแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยมามีทีหลังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุที่เจอได้นะคะก็คืออันแรกเลยก็คืออาจจะเป็นเด็กที่มีภาวะทุพโภชนาการขาดสารไอโอดีนนะคะก็อย่างเช่นแบบอยู่ในอะไรบ้างเนาะสารไอโอดีนเนี่ยก็ได้แก่เกลือแกงที่ผสมไอโอดีนนะคะหรือว่าพวกกลุ่มอาหารทะเลปลาทะเลนะคะซึ่งแบบอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักเลยนะคะที่แบบทำให้เกิดภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำในเด็กโตนะคะอันต่อมาก็คืออาจจะมีเรื่องของเด็กนี้เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่าต่อต้านตัวเองนะคะทำให้แบบไม่สามารถผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้นะคะและอันสุดท้ายเลยก็คืออาจจะเป็นน้องที่แบบมีภาวะที่จะต้องแบบรักษาในการฉายแสงหรือว่าแบบมีการผ่าตัดบริเวณลำคอนะคะก็ทำให้ ต่อมไทรอยด์เนี่ยมันผิดปกติไปก็ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้ค่ะ ภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำในร่างกายนะคะที่พบได้ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยจะพบได้1ต่อ3ถึง 4,000 คนของเด็กแรกเกิดนะคะอันนี้ก็พูดง่ายๆคือน้องคลอดมา3ถึง 4,000 คนเนี่ยก็จะพบว่าใน1คนเนี่ยจะมีเป็นโรคนี้ก็คือโรคฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะคะปัจจุบันนี้จะมีการตรวจคัดกรองเนาะตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะในเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำก็ทำให้แบบวินิจฉัยได้เร็วรักษาได้เร็วนะคะเด็กเองที่แบบได้รับการรักษาตั้งแต่ยังหลังคลอดมาเลยเนี่ยก็คือพัฒนาการทุกๆด้านเลยจะเหมือนเด็กตามปกติเลยค่ะภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ตั้งแต่แรกเกิดนะคะต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นที่ของตัวเด็กเองเนาะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณแม่หรือพันธุกรรมแต่อย่างใดค่ะ หากเราตรวจเจอตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะ คือหลังคลอดออกมาที่โรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลใกล้บ้านเนาะ ก็จะมีการตรวจคัดกรองตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ซึ่งก็หากมีความผิดปกติเนี่ยเขาก็จะแจ้งผลมายังโรงพยาบาลที่น้องคลอดเนี่ยภายใน 2-3 สัปดาห์หลังคลอดค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ ทางโรงพยาบาลเขาก็จะเรียกน้องกลับมานะคะ เพื่อที่จะมาตรวจเช็คละเอียดอีกทีนึงร่วมกับให้ยาที่เป็นการเพิ่มฮอร์โมนไทรอยด์แก่น้องเลยนะคะ ซึ่งการที่น้องได้รับยาเพิ่มฮอร์โมนไทรอยด์ตั้งแต่แบบ1เดือนแรกหลังคลอดเนี่ยค่ะ ก็คือการพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นด้านสมอง ด้านกล้ามเนื้อ ด้านหัวใจ ด้านระบบย่อยอาหารทุกๆด้านในร่างกายเนี่ยก็จะเหมือนเด็กปกติเลยค่ะ แทบจะไม่แสดงอาการอะไรเลย ก็คือแบบเหมือนเด็กปกติเลยทีเดียวค่ะ แต่หากว่าน้องเนี่ยไม่ได้รับการคัดกรองตั้งแต่แรกเกิดเนาะ หรือว่าแบบอาจจะหลุดไปนะคะ ไม่ได้แบบมีการตรวจเลือดเนาะ แล้วก็มีภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะคะ น้องก็จะมีอาการดังนี้เนาะ เมื่อเข้าสู่อายุ 2-3 เดือนนะคะ หลังคลอดก็คืออันแรกเลยก็คือจะมีภาวะของตัวเหลืองที่นานนะคะ นานยังไงก็คือ 2-3 เดือนแล้วก็ยังเหลืองไม่หายเนาะ หน้าเหลืองตาเหลืองตัวเหลืองมากๆนะคะ อันที่2ก็คือจะมีลักษณะของท้องผูกนะคะ ท้องอืดบ่อยหรือว่าการขับถ่ายไม่ดีเนาะ อันต่อมาก็คือจะมีปัญหาเรื่องของการดูดนมนะคะ ดูดนมไม่ดีเนาะ ไม่ค่อยทานนมนะคะ อันต่อมาก็คือลักษณะของผิวนะคะ ผิวมันก็จะผิวเด็กเนี่ยจะค่อนข้างเนียนแล้วก็ละเอียดเนาะ แต่ว่าอันนี้ในคนที่มีภาวะฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยผิดปกติที่ไม่สามารถผลิตได้นะคะ ผิวมันก็จะเป็นผิวหยาบๆเนาะ จับไปจะหยาบแล้วก็สะดือจุ่นนะคะ แล้วก็กระหม่อมหลังนะคะ ปกติกระหม่อมหลังเนี่ยจะปิดก่อนอายุ 4 เดือน แต่ว่าอันนี้หลัง 4 เดือนไปแล้วกระหม่อมหลังเนี่ยก็ยังเปิดอยู่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าผิดปกติแล้วเนาะ ซึ่งไม่ใช่ว่ามีข้อใดข้อหนึ่งนะคะ มันอาจจะต้องแบบมีการตรวจร่างกายแล้วก็ดูร่วมกันหลายๆข้อ เพราะว่าน้องบางคนแบบอาจจะดูดนมไม่ดีก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเป็นไทรอยด์นะคะ อาจจะเป็นแบบระบบอื่น ระบบลำไส้มีปัญหา หรือว่าอาจจะเป็นที่แบบแพ้นมหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือน้องบางคนท้องผูกท้องอืดบ่อยก็อาจจะไม่ถูกกับนมนะคะ หรือว่าแบบนมย่อยไม่ได้หรือแพ้อาหารแพ้นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะมีปัญหาท้องอืดหรือท้องผูกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าที่พูดมาเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งจะเข้าข่ายว่าเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะคะ อาจจะแบบให้สงสัยไว้ละกันว่าเอ้ยอาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเกิดน้องที่ไม่ได้รับการคัดกรองตั้งแต่แรกเกิดนะคะ และหากเราปล่อยทิ้งไว้จนโตจะมีปัญหาอะไร คือเราเห็นแล้วว่าลูกผิดปกติแต่ก็ละเลยไม่ได้พาไปหาหมอ อันนี้นะคะก็จะทำให้มีภาวะของปัญญาอ่อนหรือว่าสมองพิการได้นะคะ ก็คือพัฒนาการเนี่ยมันจะช้าทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กภาษาหรือว่าสังคมนะคะ ก็น้องก็จะไม่นั่งไม่คืบไม่คลานพูดช้านะคะ หากเป็นมากๆก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ การรักษานะคะก็คือการให้ยารับประทานแก่เด็กนะคะก็จะเป็นยาเพิ่มฮอร์โมนไทรอยด์นะคะให้น้องกินเนาะโดยสามารถกินได้แต่แรกเกิดเลยคือคลอดมาอาทิตย์2อาทิตย์ก็สามารถกินได้ค่ะการทานยาจะต้องกินสม่ำเสมอทุกวันนะคะเวลาเดิมๆซ้ำๆทุกวันนะการทานยานี้ไม่มีผลเสียต่อร่างกายนะคะโดยแบบการรับประทานยาเนี้ยแพทย์ก็จะนัดมาตรวจเลือดเป็นระยะนะคะเพื่อดูฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกายร่วมกับปรับยานะคะให้พอดีกับน้องแต่ละคนเนาะแล้วก็อาจจะต้องมีการส่งตรวจพิเศษนะคะเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมถึงไม่มีฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกายเนาะต่อมไทรอยด์ไม่มีหรือเปล่าหรือว่าไปอยู่ผิดที่นะคะหรือว่าไม่สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้อันนี้ก็จะเป็นการตรวจพิเศษซึ่งการตรวจพิเศษเนี้ยเราก็จะทำเมื่อน้องโตขึ้นมานิดนึงก็คืออายุประมาณ3ปีค่ะ หากได้รับการรักษาตั้งแต่ 2-3 เดือนแรกหลังคลอดนะคะคือรู้เร็วรักษาเร็วทานยาเร็วเนาะอันนี้จะไม่มีผลกระทบอะไรกับเด็กเลยเนาะน้องก็จะพัฒนาการทางด้านทุกๆด้านเลยก็จะเหมือนเด็กปกติฉลาดสมวัยเหมือนเด็กปกติทั่วไปนะคะแต่หากไม่ได้รับการรักษาหรือว่าแบบวินิจฉัยช้าเนาะอันนี้ก็จะเกิดผลเสียต่อหลายๆระบบเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือด้านของการพัฒนาการทางด้านสมองนะคะหรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คืออาจจะเป็นโรคเอ๋อโรคเอ๋อเนี่ยก็คือเป็นโรคที่เกิดจากการบกพร่องฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยแหละค่ะเขาก็คนโบราณก็เรียกว่าโรคเอ๋อเนาะเพราะว่ามันจะส่งผลต่อการพัฒนาทางสมองทำให้เกิดสมองพิการค่ะ โรคนี้นะคะหากว่าไม่ได้รับการรักษาเนาะก็จะส่งผลกับพัฒนาการในทุกๆด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กหรือว่าภาษาแล้วก็สังคมค่ะโดยที่อันแรกเลยก็คือเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะน้องก็จะดูตัวเล็กเจริญเติบโตได้ช้ากว่าเด็กวัยเดียวกันนะคะอาจจะมีขาที่สั้นมากกว่าอายุจริงเนาะคือแบบดูแล้วตัวเตี้ยๆป้อมๆเนาะแล้วก็จะมีดั้งจมูกเนี่ยที่ว่าแบนนะคะอันที่2เลยก็คือด้านระบบประสาทนะคะก็คือเด็กก็จะมีลักษณะของแบบดูเสื่องซึมช้านะคะเหมือนจะดูแรกๆเนี่ยจะเหมือนเด็กที่เลี้ยงง่ายนะคะเพราะว่าไม่ค่อยตื่นหลับอย่างเดียวนะคะแต่ว่าจะเป็นการหลับที่แบบดูหลับนานไม่ใช่ว่าในช่วงแบบแรกเกิดนะคะแบบหลับ 2-3 เดือนแล้วก็ยังแบบหลับเยอะไม่ค่อยตื่นมาเล่นหรือว่ามาอ้อแอนะคะอันที่3ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อค่ะเด็กก็จะมีลักษณะของกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะก็คือจะแบบคลานช้านั่งช้านะคะคว่ำช้าเนาะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการที่แบบอาจจะมีอวัยวะอื่นๆอีกของระบบ ลำไส้นะเหมือนที่บอกมาว่าอาจจะมีเรื่องของสะดือจุนท้องผูกหรือว่าท้องอืดบ่อยๆนะคะแล้วก็อันที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะก็คือในลักษณะของการที่แบบมีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเนี่ยหัวใจเนี่ยอาจจะมีเรื่องของแบบหัวใจเต้นช้าตัวจะแบบดูผิวจะเย็นง่ายตัวลายง่ายหรือว่าตัวเขียวเมื่อโดนอากาศเย็นๆง่ายค่ะ คือการที่มีภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำในร่างกายนะคะ ถ้าเกิดเป็นที่ตัวของน้องเองเนี่ยก็คือ1ก็คือน้องไม่มีต่อมไทรอยด์เนาะ อันนี้ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาของอวัยวะตั้งแต่ตอนที่อยู่ในครรภ์คุณแม่เนาะ อันที่2คือเรื่องของไทรอยด์ไปเกิดผิดที่เราก็แก้ไขอะไรไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าอวัยวะไปเจริญหรือว่าเกิดผิดที่เนาะ รวมถึงอันที่3ก็คือถ้าเกิดต่อมไทรอยด์เนี่ยมันผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้น้อย อันเนี้ยมันก็คือเป็นที่ตัวต่อมของน้องเองที่มีความผิดปกติ อันเนี้ยคือเป็นความผิดปกติที่ตัวของน้องเองนะคะ ซึ่งแบบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กที่มีภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นความผิดปกติที่ตัวของเด็กเอง เพราะนั้นมันก็เรื่องของการป้องกันหรือว่าการที่จะยับยั้งไม่ให้เป็นอันเนี้ยมันก็ไม่มีมันก็จะไม่ได้มีวิธีการอะไรที่จะยับยั้ง แต่จะมีอยู่อันนึงก็คือในการที่คุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยมันจะมีภาวะหนึ่งคือหากคุณแม่เนี่ยมีภาวะของการขาดเกลือไอโอดีนนะคะ อันนี้จะส่งผลกระทบกับน้อง คือน้องจะมีปัญหาไทรอยด์ต่ำหลังคลอดได้นะคะ คือไม่สามารถที่จะแบบผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้ เพราะฉะนั้นคือในช่วงที่แม่ตั้งครรภ์เนี่ยเราควรที่จะได้รับสารไอโอดีนอย่างเพียงพอนะคะ ตอนที่ช่วงท้องอยู่เนาะ ปริมาณที่คุณแม่ต้องการเนี่ยของไอโอดีนก็อยู่ที่ 250 ไมโครกรัมนะคะต่อวันเนาะ ซึ่งอาหารที่มันมีไอโอดีนสูงในช่วงที่ตั้งครรภ์ที่ควรที่จะต้องรับประทานเนี่ยได้แก่อะไรบ้างก็คือกลุ่มอาหารทะเลนะคะ กุ้งหอยปูปลาเนาะ เกลือที่มีไอโอดีนนะคะ หรือถ้าคิดว่าเราอาจจะแบบทานไม่พอหรือว่ามีความกังวลเราอาจจะทานวิตามินก็ได้ค่ะ วิตามินที่จะเป็นวิตามินที่สำหรับบำรุงครรภ์นะคะ ซึ่งมันก็จะมี เป็นส่วนผสมของทั้งไอโอดีนธาตุเหล็กหรือว่ากลุ่มโฟลิกนะคะ ผสมอยู่ในเม็ดเดียวกันเนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกัน ซึ่งการเนี้ยที่เราจะไปซื้อวิตามินมารับประทานหรืออะไรเนี่ยอาจจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของสูตินรีแพทย์นะคะ ในส่วนของเด็กแรกเกิดเองเนี่ยมันก็จะมีการคัดกรองภาวะของไทรอยด์ต่ำเนาะ ซึ่งแบบถ้าเกิดเราเกิดเจอขึ้นมาเนี่ยคือจะเป็นอะไรที่คุณหมอหลายๆท่านก็จะรีบโทรศัพท์ไปที่บ้านเลยแล้วก็เรียกเด็กกลับมาตรวจเลือดเพื่อยืนยันอีกทีนะคะ ระหว่างการตรวจเลือดเพื่อรอผลยืนยันบางท่านก็จะเริ่มให้ยาฮอร์โมนไทรอยด์ไปเลยนะคะ แก่เด็กทานเนาะ ซึ่งยาฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยไม่มีผลเสียกับเด็กนะคะ เด็กสามารถที่จะกินได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย คราวนี้มันก็จะมีเด็กอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือหาย อีกกลุ่มหนึ่งไม่หาย ต้องบอกก่อนมันจะมี2กลุ่มเนาะ ไม่ใช่ว่าภาวะนี้ มันจะเป็นตลอด มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบ3ขวบแล้วหายกับ3ขวบแล้วไม่หาย อันนี้คือจะเป็นเลขที่ว่าใช้ตัดเวลาที่เราจะหยุดการให้ยาเนาะ คือหลังคลอดถ้าตรวจเจอว่าผิดปกติปุ๊บไม่รอเลยให้ยาเลย แล้วให้ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ3ปีหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มหยุดยา แล้วก็ดูว่า มีการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมาไหมในร่างกายนะคะ ซึ่งแบบหากว่าพอหยุดยาปุ๊บการติดตามเนี่ยตรวจเลือดแล้วเฮ้ยมันแบบค่าฮอร์โมนไทรอยด์อยู่ปกติ อันเนี้ยเขาเรียกว่าอาจจะเป็นภาวะขาดชั่วคราวแรกคลอดนะคะ ซึ่งก็เจอเยอะเหมือนกันในกลุ่มที่ขาดชั่วคราวแรกคลอด โตไปไม่ต้องกินยาต่อเนื่องหลัง3ปีปกติ แต่อาจจะมีการติดตามตรวจเลือดเนี่ยเป็นระยะอาจจะครึ่งปีรอบหนึ่งหรือปีหนึ่งรอบหนึ่งค่ะ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือหลัง3ปีแล้วเนี่ยพอกินยามาเรื่อยๆ3ปีปุ๊บหยุดยา พอหยุดยาปุ๊บฮอร์โมนผิดปกติขึ้นมาทันทีเลย แสดงว่ากลุ่มนี้คือน้องไม่สามารถที่จะแบบมีฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกายออกมาใช้ได้จริงๆแล้วนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะต้องส่งต่อเพื่อไปตรวจพิเศษเพิ่มขึ้นค่ะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรจะได้แบบรู้สาเหตุที่เป็นร่วมกับการที่จะต้องวางแผนการรักษาแล้วว่าจะต้องทานยาเนี่ยยาวนานตลอดชีวิตนะคะ สรุปว่าภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำในเด็กนะคะ เป็นภาวะที่เจอได้แต่เจอไม่บ่อยค่ะ 1 ใน 3 ถึง 4,000 คนหลังคลอดนะคะของเด็ก การป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการที่คุณแม่จะต้องได้รับเกลือไอโอดีนอย่างเพียงพอในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ค่ะ แล้วก็หากว่าผลเลือดของน้องตอนที่หลังคลอดขึ้นมาเนี่ยมีความผิดปกตินะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่านิ่งนอนใจเนาะต้องรีบพากลับไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจละเอียดอีกทีนึงค่ะ ร่วมกับการให้ยาอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาต่อการพัฒนาการของน้องในอนาคตค่ะ วันนี้ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ